สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี้พามาชมเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ เมืองในหุบเขาแล้วก็มีสนามบินอยู่ตรงกลางนะ นี่เป็นหุบเขาที่รายล้อมตัวเมืองแม่ฮ่องสอนครับ แล้วก็สนามบินอยู่ตรงกลางนะฮะ ตรงนี้คือตัวอาคารสนามบินนะครับหอบังคับการบิน ผมเคยมีคลิปหนึ่งนะครับ สมัยนู้นนานแล้วมาด้วยจังหวะที่เครื่องบินขึ้นลงพอดีเลย นะฮะ ตรงนี้เป็นจุด ชมเมืองที่มีข้อมูลนะครับ ตัวที่หนึ่งคือท่าอากาศยานนั้นรู้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดิมมีภาพ เห็นหนองจองคำนะครับมีวัดจองคำกับวัดจองกลางแต่ว่าตอนนี้เนี่ย วิวตรงนี้เนี่ยต้นไม้สูงขึ้นแล้วนะครับ ได้บังไปประมาณ ตรงนี้ค่อนข้างจะครึ่งเมืองนะครับต้องไปเดินดูด้านนู้นนะครับถึงจะเห็นวิว นะฮะ ตรงนี้เป็นศาลาอยู่ตรง พระธาตุ ดอยกองมูนะครับ นี่ครับเป็นเดิมเมื่อก่อนต้นไม้ยังไม่สูงก็จะเห็นวิวอย่างนี้ นะครับตรงนี้จะเห็นชัดเฉพาะตรงสนามบิน สวยงามมากครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม